ความยากจนและความไม่ยุติธรรมที่สะเทือนใจ ผู้กองลี่ตำรวจจังหวัดบึงกาฬถูกยึดบ้านและตกอยู่ในสภาพที่ไร้ที่อยู่เพราะไปค้ำประกันเงินกู้ให้เพื่อนสนิท ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและอาจจะเป็นเรื่องที่คุณคิดว่าไม่เป็นไปได้ เริ่มต้นจากปี 2556 เมื่อผู้กองลี่และแฟนสาวไปเซ็นค้ำประกันเงินกู้ให้เพื่อนสนิท ในวงเงิน 2.1 ล้านบาท ทั้งคู่ไม่รู้ว่าเพื่อนจะนำเงินนี้ไปใช้ทำอะไรแต่อาจจะเป็นการสร้างบ้านหรือศึกษาต่อ แต่นี่คือจุดที่เรื่องราวกลายเป็นเหตุการณ์ที่น่าเสียดายปี 2565 ผู้กองลี่และแฟนสาวถูกสั่งฟ้อง เนื่องจากผู้กู้ไม่ชำระหนี้ทำให้ทั้งคู่ตกอยู่ในสภาพที่ไม่มีที่อยู่อาศัยขณะที่ผู้กู้เงินกลับใช้ชีวิตอย่างสุขสบายขับรถเบนซ์และไม่มีการชำระหนี้แม้แต่บาทเดียว และนี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องยากสำหรับผู้กองลี่ทำไมผู้กู้เงินตัวจริง ที่มีตำแหน่งหน้าที่ดีในการงาน จึงไม่ต้องรับผิดชอบต่อเนื่องจากการกู้เงินทำไมผู้กองลี่ถึงต้องเป็นผู้รับผิดชอบแทนคำถามเหล่านี้ยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีคำตอบ ในที่สุดผู้กองลี่ตัดสินใจยืนกลางสี่แยกถือป้าย และร้องขอความช่วยเหลือจากสังคม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อรับความเป็นธรรมและบ้านคืน พร้อมกับเรียกร้องให้ผู้กู้เงินตัวจริงออกมารับผิดชอบ แต่ที่น่าสนใจคือจะมีใครออกมาช่วยเหลือเขาจะมีการแก้ไขปัญหานี้อย่างไร ความยากลำบากของผู้กองลี่จะสิ้นสุดลงด้วยวิธีใด อนาคตของเขายังคงเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน